ในคลิปนี้ผมก็จะมาสรุปอัปเดตที่ หก เกม King Legacy นะครับ ว่ามีอะไรถูกเพิ่มเข้ามาใหม่บ้างไปรับชมในคลิปได้เลยครับ โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็อยู่กับผมเอง Sharky นะฮะ และในคลิปนี้ผมก็จะมาสรุปอัปเดตที่ หก นะครับนะ ในอัปเดตนี้ก็มีของเพิ่มเข้ามาไม่ค่อยเยอะนะฮะ เดี๋ยวผมก็จะเริ่มจากโลกที่หนึ่งเลย โอเค โลกที่หนึ่งนี่ไม่มีอะไรมากเลยนะครับ แค่หน้าตาของแต่ละเกาะเปลี่ยนไปนะครับ อย่างเกาะแรกนะ นี่เกาะแรกก็จะกว้างขึ้นนะครับ อ่า เกาะที่สอง นี่เกาะที่สองก็หน้าตาเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะ เออ หลายๆเกาะก็ถูกเปลี่ยนไปด้วยนะครับนะ โอเค ประมาณนี้นะสำหรับโลกที่หนึ่ง มีแค่ปรับเปลี่ยนเกาะใหม่ไปครับ โลกที่สองโอเคครับ ก็ขอโปรโมทร้านตัวเองก่อนละกันนะครับ ร้าน Sharky Shop นะ เปิดร้านทุกวันเลย ซื้อขายของเกี่ยวกับเกม King Legacy นะครับ นี่นะ มีพวกดาบของแต่งวัตถุดิบของอีเวนต์ หินเวทมนต์ ผลปีศาจ รับทำของ วี สอง นะครับ มีของอัปเดตที่ ห้า ด้วย แล้วก็มีของอัปเดตที่ หก นี้ด้วยนะครับ มีพวกสมุด พวกดาบใหม่ ผลโมจิ รับทำเผ่าเจ้าทะเล วี หนึ่ง วี สอง รับทำดาบคู่โอเด้งนะครับ ถ้าหากใครสนใจก็มาอุดหนุนได้นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย โอเคครับ มาโลกที่สองแล้ว ผมรู้สึกว่าเรือเนี่ยจะเกิด สอง ชั่วโมงนะ เจ้าเกิดทุกๆ หนึ่ง ชั่วโมง หรืออาจจะเป็นเพราะว่าผมเล่นในเซิร์ฟ วี ไอ พี ไหม เซิร์ฟ วี ไอ พี เรือเกิด สอง ชั่วโมงนะ เออ เมื่อก่อน หนึ่ง ชั่วโมงเกิด โอเค ในโลกสองนี้มีฉายาเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับนะ นี่ฉายาเพิ่มขึ้นมา สิบสี่ อัน แล้วก็มีสีใหม่เพิ่มเข้ามาด้วย เวลาเราพิมพ์มันก็จะเป็นสีนะ โอเค ก็ไปทำฉายากันได้ เออ แล้วมีเรื่องค่าหัวด้วยนะครับ เห็นเขาเขียนว่า ค่าหัวจะตันที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้าน โอเคครับ เรื่องต่อมาเป็นเรื่องของการทำผลตื่นแล้วกันนะครับ ทำผลตื่นเนี่ย แต่ละระดับในการทำผลตื่นก็จะใช้ผลในการใส่อันนี้ไม่เท่ากันนะ อย่างผล common ก็จะใช้ สิบ uncommon ใช้ แปด นะครับ ระดับ rare ใช้ หก ใช่ปะ ระดับ epic ใช้ สี่ ระดับ legendary ใช้ สอง นะ เออ ถ้าผิดขออภัยด้วย แล้วก็มีอันนี้นะครับ เรื่องดีมากอันเนี้ย ตัว Awake นะ มันจะใช้เพชรน้อยลงนะครับ ท่านผู้ชมครับ ใช้เพชรน้อยลงมากๆ เมื่อก่อนนี่ใช้ หกร้อยเจ็ดร้อย เพชร เดี๋ยวนี้ก็ปรับให้มันใช้เพชรในการซื้อ skill ตื่นน้อยลง ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ เออ ผล meta สำหรับผลประตู skill V ถูก nerf นะครับ ผลประตู นี่ damage เบาลงนิดนึง แล้วก็ปรับให้ cooldown นานขึ้นนะครับ อ่า Damage ก็หมื่น ก็ก็แรงอยู่นะ แต่ cooldown นี่นาน นานเห็นได้ชัดเลยอะ ในอัปเดตนี้มีผลตื่นเพิ่มเข้ามาสองผลนะครับ หนึ่งเลยก็คือผล snow นะ ผมทำตื่นไปแล้ว นี่ ใช้เพชรอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบห้า นะครับ ผลต่อไปก็จะเป็นผลโมจินะครับ ทำตื่นได้ด้วย ผลโมจิระดับ Legendary อ่ะ ไม่ได้ซื้อถาวรไว้ ผลโมจิอัปเดตนี้เล่นสนุกอยู่นะ ถ้าทำตื่นอ่ะ ต่อไปก็จะเป็นผลที่ถูกปรับใหม่ ผลยางครับ ผลยาง อ่า นี่ อ่ะ ต่อยไปก่อน เดี๋ยวแปลงร่างโชว์ โอเค อันนี้เกียร์สองครับ ตัวสีชมพูเลยอ่ะ โอเค ถ้าเราจะแปลงร่างเป็นเกียร์สี่ เราต้องทำหลอดนี้ให้เต็มนะครับ เราถึงจะแปลงร่างเป็นเกียร์สี่ได้ นี่ คือท่ายืนโคตรเท่ โอเค ก็ประมาณนี้ครับ ผลยางตื่น เอ้ย ไม่ใช่ผลยาง ผลยางถูกปรับใหม่ อ่ะ แล้วมีบางผลที่ถูกปรับใหม่นะครับ ให้มันบินนานขึ้น มีผลแมกมา ผลน้ำแข็ง ผลยาง ผลกราวิตี้ ผลไฟ ผลทรายนะครับ อ่ะ ปรับให้เวลาบินเนี่ย บินได้นานขึ้นมากๆเลยนะ โอเค โอเคครับ โลกที่สาม โลกที่สาม เดี๋ยวผม อ่า เริ่มจากดาบละกัน ดาบก็จะมีดาบใหม่สองเล่มนะครับ ของแต่งใหม่หนึ่งชิ้น ดาบก็จะเป็นดาบคู่อันนี้อันนึง แล้วก็ดาบเดี๋ยวผมก็จะขึ้นรูปไว้ให้อีกอันนึง วิธีการหาก็หลายๆคนก็น่าจะรู้แล้วนะครับ ไปดูในคลิปสอนหาดาบโอเด้งได้เลย ดาบคู่โอเด้ง โอเค ส่วนของแต่ง ของแต่งจะอยู่ใน Battle Pass นะครับ ตอนนี้ Battle Pass ตันที่ ห้าสิบ ขั้น ของแต่งชิ้นนี้จะอยู่ที่ขั้นที่ สามสิบสี่ นะครับ เป็นผ้าคลุมสีฟ้าๆนะ อ่ะ อันนี้แหละ เรื่องต่อไปนะครับ มีกุญแจสุ่มผลเพิ่มเข้ามาใหม่ เป็นระดับสีม่วงนะครับ ระดับสีม่วงคราฟได้จากตรงนี้เลยนะ นี่เลย นี่ ใช้ Aqua Gem สิบ นะครับ Diamond Key สิบ ถ้าเราคราฟมาแล้วเราเอาไปสุ่มเนี่ย มีโอกาสได้ Legendary สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ สูงมากๆ เรื่องนี้นี่สำคัญมาก อ่า หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะครับ ว่าหินเวทมนต์ตอนนี้ครับ เขาปรับให้ใช้วัตถุดิบน้อยลงมากๆเลยนะครับ จากเมื่อก่อนใช้ผ้าส้ม แปดร้อย ตอนนี้ปรับเหลือ เจ็ดสิบห้า เองอะ่ะ เออ เนี่ย ใช้ของน้อยลงในการทำหิน ดีมาก ดีมาก ถ้าหากใครขี้เกียจหาของก็มาซื้อร้านผมได้นะครับ ร้าน Sharky Shop ราคาตามป้ายเลย โอเคครับ ไปเกาะใหม่โลกที่สามกัน เนี่ย อันนี้ก็เป็นเกาะใหม่นะครับ กว้างอยู่นะ เกาะใหม่เนี้ยก็จะมีต้นไม้สีฟ้าเกิดนะครับ ไม่รู้ทุกๆกี่นาทีนะ เวลามันเกิดมันก็จะเขียนบน อ่า บนจอว่ามีต้นไม้สีฟ้าเกิด ตรงที่มันเกิดที่ผมเห็นบ่อยๆเลยนะ มันก็จะเกิดตรงนี้นะครับ นี่ ตรงนี้ ต้นไม้สีฟ้าเกิด อ่า ถ้าเรามาคุยกับมันแล้วเนี่ย เราจะปลดล็อก อ่า ช่อง passive ขึ้นมานะครับ นะ ปลดล็อกช่อง passive ขึ้นมา โอเค เดี๋ยวผมอธิบายเรื่อง passive เลยดีกว่า สำหรับ passive นะครับ passive นี้เอาไว้ทำ อ่า ทำให้เรามีพลังเพิ่มขึ้นนั่นแหละ เนี่ย พลังต่างๆนะ ผมได้มาหลายช่องเลยนะครับ เพราะว่าผม ผมใช้สมุด mythic ในการ อ่า ในการทำ นี่ เออ ลืมบอก ถ้าเราจะสุ่ม passive นะครับ เราต้องมีสมุดก่อนนะ นี่เลย สมุดหาได้จากตรงนี้นะครับ ท่านผู้ชมครับ อ่า บนปราสาทนะครับ ให้เราขึ้นมา เนี่ยนะครับ ตรงนี้เลย มีสี่สมุดนะครับ สมุดอันนี้ก็น่าจะดีสุด อ่ะ ดีที่สุดแล้วแหละ สมุดระดับ mythic นี่ ผมใช้อันนี้แหละ reroll เข้าไป วิธีการ reroll ก็ อ่า มาที่ค่าพลังกด passive กด reroll เลือกสมุดที่เราต้องการจะรีนะครับ ผมไม่รีแล้วกัน เพราะว่าผมได้ passive ค่อนข้างที่จะโอเคละ ได้ระดับสีทองมาสองช่องเลยนะ โอเค เรื่อง passive ก็มีประมาณนี้ครับ อ่า ตัวต่อไปนี่ตัวนี้ ตัวนี้มันก็จะมาขายวัตถุดิบนะครับนะ นี่นะ ทุกๆหนึ่งชั่วโมงมันก็จะรีเป็นของใหม่ อ่ะ เลือดอันนี้ ชิ้นละห้า gem ruby อันนี้ชิ้นละสามสิบ เชี่ยแพงจัด โอ้โห ไปฟาร์มแป๊บเดียวได้มาแล้วอะ ไม่แนะนำให้ซื้อนะ มีแต่ของแพงๆทั้งนั้นเลยอะ เออ ไปฟาร์มเอาดีกว่า ต่อไป วิธีหาดาบ ดาบใหม่นะครับ ดาบใหม่ หาได้จากบอสลิงตัวนี้เลยนะครับ ท่านผู้ชมครับ นี่เลย มันก็จะเกิดตรงโครงกระดูกอันนี้ บอสลิงจะเกิดก็ต่อเมื่อพระจันทร์ พระจันทร์นี้เป็นสีแดงนะครับนะ เออ ทำไมพระจันทร์สีขาวมันเกิดวะ เพราะว่าไม่มีใครตีหรอก แล้วบอสลิงมันไม่หายด้วยนะ ผ่านไปตั้งคืนนึงแล้วอ่ะ เฮ้ย เอาอ่ะ เลือดห้าแสนเลยนะ ตีแล้วมีโอกาสได้ดาบใหม่นะครับ ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมอธิบายเรื่องพระจันทร์สีแดงหน่อยละกัน พระจันทร์สีเลือด พระจันทร์สีเลือดจะโผล่ขึ้นมาในคืนที่สามนะครับ ท่านผู้ชมครับ อ่ะวิธีสังเกตว่าเราอยู่คืนไหนแล้ว เดี๋ยวผมจะบอกนะครับ อันนี้จะเป็นคืนที่หนึ่งนะครับ ที่ผมอยู่ตอนนี้ คืนที่สองมันจะมี อ่า พระจันทร์มันจะออกสีแดงๆหน่อยๆอ่ะ ต้องสังเกตเพ่งตาดูนะครับ ถ้าพระจันทร์มีสีแดงๆอยู่รอบๆนิดนึง อันนั้นคือคืนที่สองนะครับ คืนที่สามพระจันทร์ก็จะเป็นสีแดงเลยนะ แล้วลิงก็จะเกิดตรงนี้นะครับ ท่านผู้ชมครับ นี่เลย นี่คือวิธีหาดาบใหม่ ส่วนดาบคู่โอเด้งผมก็ได้ทำคลิปสอนไปแล้ว โอเค ต่อไปเผ่านะครับ เผ่าใหม่ เผ่าเจ้าทะเล เผ่าเจ้าทะเลทำตรงนี้เลยนะครับ หลังเกาะ มันจะให้เรามาเรียงรูปภาพให้รูปภาพได้อย่างนี้นะครับ ถ้าเราเรียงเสร็จปุ๊บเราก็มาคุยกับตัวนี้ เราจะได้เผ่า วี หนึ่ง มา แล้วก็คุยกับมันอีกรอบ ถ้าจะทำเผ่า วี สอง แล้วก็เอาของตามที่มันต้องการมาให้นะครับ และแค่นี้แหละ เราก็ได้เผ่า วี สอง มาแล้ว เผ่า วี สอง ผมหน้าตาเป็นอย่างนี้เลย ได้สีนี้มา มันมีหลายสีมากๆนะ บางคนได้สีชมพูน่ารักมาก โอเคครับ ท่านผู้ชมครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละ ตก เอ่อ ขาดอะไรไปก็ขอโทษด้วยนะครับ โอ้ น่าจะครบแล้วมั้ง เฮ้ย ไม่ครบดิ ขาดหนึ่งอัน อ่า มันคือการตีเจ้า ตีไฮด้านะ เวลาเราเก็บหีบเราจะได้ อี เอ็กซ์ พี มานะครับ โอเค หมดแล้ว ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม